มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีประกาศ รับช่วย เผาศพโควิดวันละ 6 ราย สั่งระดมทุกวัด รับศพผู้เสียชีวิตไปเผา แบ่งเบาภาระวัดใหญ่แล้ว เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ที่วัดบัวขวัญ พระอารามหลวง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี พระราชนันทมุนี เจ้าอาวาสวัดบัวขวัญ แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีนะคะ ได้เปิดเผยว่า จากสถานการณ์ของโควิด -19 ระบาดหนักทำให้มีประชาชนเสียชีวิตมากขึ้น จนทำให้ทางวัดและก็หลายแห่งในจังหวัดนนทบุรีนั้น ช่วยฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับศพผู้เสียชีวิตมาอย่างต่อเนื่องค่ะ จนเกิดปัญหาต่างๆตามมาทั้งเตาพังเมรุไฟไหม้ และน้ำมันเผาขาดแคลน ในฐานะเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีได้ทำหนังสือสอบถามไปยังวัดต่างๆ ในจังหวัดนนทบุรีแล้ว พบว่ายังมีวัดต่างๆ รอบนอกที่พร้อมให้ความช่วยเหลือ ฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตที่ติดโควิด -19 อยู่อีกหลายวัดนะคะ เพียงแต่ผู้คนไม่รู้จึงไม่ได้ติดต่อไปทำให้ภาระไปตกอยู่ที่วัดหลักๆ เป็นส่วนใหญ่ พระราชนันทมุนีนะคะ กล่าวต่อว่าที่ผ่านมาทางวัดบัวขวัญนะคะ พระอารามหลวงก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มาโดยตลอด โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจำนวน 47 รายแล้ว ซึ่งบางวันที่เผาที 4-5 ศพ เพียงแต่ไม่ได้รายงานอัปเดตตัวเลขทุกวันเท่านั้นเอง จึงทำให้ตัวเลขที่ทางวัดดำเนินการฌาปนกิจ ผู้เสียชีวิตจากโควิดน้อยกว่าความเป็นจริง ที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดรายงานเอาไว้ค่ะ โดยทางวัดบัวขวัญนะคะ มีเตาเผาระบบแก๊สที่ปลอดมลพิษอยู่ 3 เตา สามารถรับศพมาเผาได้วันละไม่เกิน 6 ศพ และหากยังมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทางวัดบัวขวัญเอง พร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 ฟรีต่อไปนะคะ แต่หากทางครอบครัวผู้เสียชีวิตพอจะมีทุนทรัพย์ ที่จะช่วยเหลือทางวัดเป็นค่าแก๊ส ทางวัดเองก็ยินดีรับเอาไว้ เพราะว่าวัดเองไม่มีกองทุนหรือว่าทุนของมูลนิธิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ดูแล้วจากแนวโน้มสถานการณ์คาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตจากโควิดต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องเพิ่มวัดที่มีความพร้อมในเรื่องของเตาเผามาช่วยแบ่งเบาภาระจากวัดหลักๆนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ โดยในปัจจุบันมีวัดต่างๆในจังหวัดนนทบุรีที่พร้อมให้ความช่วยเหลือฌาปนกิจร่างผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 ดังนี้ค่ะ เขตอำเภอเมืองวัดบัวขวัญนะคะ พระอารามหลวง วัดแคนอก วัดชมพูเวก วัดไซมาใต้ วัดบางแพรกใต้ วัดทินกรนิมิตร วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ วัดปราสาท วัดพุทธิปรางปราโมท เขตอำเภอปากเกร็ดนะคะ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ วัดสะพานสูง วัดสนามเหนือ วัดกู้ วัดช่องลม เขตอำเภอบางใหญ่ วัดราชประคองธรรม วัดบางม่วง วัดเสาธงหิน วัดบางเลนเจริญ วัดสแก วัดอิน วัดอัมพวัน เขตอำเภอบางบัวทอง วัดไผ่ พระอารามหลวง วัดลำโพ วัดละหาร เขตอำเภอบางกรวย วัดจันทร์ วัดอุบลวนาราม วัดตโนดมหาสวัสดิ์ วัดรวก วัดศรีเรืองบุญ เขตอำเภอไทรน้อย วัดเพลางาย วัดคลองตาคล้าย วัดคลองขวาง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ